วันที่11น้องหายใช่ไหมล่ะ แล้วผมถามหน่อยวันที่11ธันวา มึงก็ยังยึดถือวันที่11ธันวาเพื่อเป็นวันอะไรนะ บวงสรวงองค์พญานาคอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่กระนั้นยังตอกย้ำกันยังไม่พอใช่ไหมล่ะ มึงก็ยังไปยึดถือวันที่11กันยาเพื่อเป็นวันเปิด ผลิตภัณฑ์สินค้าของมึงอีกนะ ผมถามหน่อยมึงจะเอาดวงวิญญาณของน้องเอาเลิกเอายานี้ไปหากินกันไปถึงไหนกูถามหน่อยดิ ใช่ไหมล่ะผมถามหน่อย พวกมึงจงใจหรือว่าเจาะจง ไม่ใช่เหตุบังเอิญเลยครับพี่น้อง เพราะอะไรรู้หรือเปล่า ก็วันที่น้องหายก็วันที่11วันที่บวงสรวงองค์พญานาคของพวกคุณนะก็วันที่11อีก11ธันวาน่ะใช่ไหมล่ะ วันที่เปิดผลิตภัณฑ์นี่ยังมาติ้งต่างนู่นนั่นนี่อีกก็วันที่อะไร11กันยาปฏิโต อะไรกันนักกันหนา เอ้า หรือมึงจะเอาเรื่องเอาชัยติดคุกวันที่11นี่นะ11เดือนไหนวะ <laughs> เอ้า นี่ผมถามตรงๆแล้วยังมาบอกว่าไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แม้แต่น้อย ไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย นี่ผมถามตรงๆหน่อยเถอะว่า ถ้าคนเราไม่ชอบขี้หน้ากัน ถ้าเหม็นขี้หน้ากันทำไมต้องไปลงกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง